กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องmtogameก็อยู่ผมนะ โปเกมอนนะอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะที่เขาเล่นกันเยอะมากๆนะ ซึ่ง กำลังฮิตในเวียดนามนะแต่ก่อนก็ชื่อ Pocket Warrior นะPocket Warrior แต่ตอนเนี้ยเขาเล่นเซิร์ฟเวียดนามนะแล้วก็ ลองไปเล่นดูนะว่าใครที่ชอบ แนวนี้นะฮะหรือว่าโปเกมอนแนวนี้ก็สนใจก็ลองไปดูได้นะ แล้วก็ลองดูว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ก็เล่นไปแล้วกันนะฮะผมก็ <laughs> เดี๋ยวนะมีเสียงแทรกขอปิดก่อน ก็เขาเล่นกันในเวียดนามอย่างเยอะมากแล้วก็คนไทยก็ น่าจะเลิกเล่นไปแล้วเนาะ ส่วนใหญ่เขาจะเล่นกันที่เซิร์ฟเวียดนามนะฮะ สัดส่วนใหญ่นะฮะ ก็ใครสนใจแนว ผมไม่เคยเล่นนะแนวโปเกมอนอันนี้เพราะว่ามันเป็น store เก่าเนาะ ของไทยเขาไม่มีใครเล่นน่ะ แต่ตอนนี้เวียดนามมีเซิร์ฟอันนี้ผมเล่นเซิร์ฟ117นะ118ถ้าเปิดมาก็คงจะเล่นต่อนะฮะ ก็ทุกคนน่าจะเคยลองเล่นเซิร์ฟไทยแล้วแหละอันนี้ผมยังไม่ได้ปรับภาพนะฮะ ภาพก็เลยไม่ค่อยสวยแต่ว่าเซิร์ฟ เวียดนามก็ ลองดูแล้วกันนะท่านนี่สมัยก่อนดังมากนะแต่ผมไม่เคยเล่นภาคนี้นะผมไม่ทันนะเล่นแต่ภาคใหม่ๆนะฮะ ไม่มีภาษาไทยนะฮะมันเป็น store เวียดนาม ภาษาอังกฤษก็ไม่มีนะฮะหรือว่าตอนนี้มีแล้วก็ไม่ทราบนะใครทราบก็บอกในใต้คลิปด้วยนะแต่อันนี้ผมมาทำคลิปแบบแนะนำเกมไม่ใช่ใหม่นะแนะนำเกมน่าเล่นเซิร์ฟเวียดนามนะเห็นเขาแห่กันไปเล่นเซิร์ฟเวียดนามกันเยอะมากก็เลยเป็นกระแสอยู่นะผมก็เลย ลองดูนะฮะ ไม่แนะนำสำหรับคนที่ชอบโปเกมอน เพราะว่าภาพมันสวยนะฮะ ผมก็เลือกสกง skill ได้นะฮะ เห็นไหม ไอ้ยะ ภาพสวยมากแล้วก็ตัวนี้มีโล่ด้วยเนาะ ภาษาเวียดนามก็ใช้แอปนะเวียดนามแปลนะผมเนาะก็จะรู้สกง skill นะผมประมาณนั้น ก็หรือไม่ก็จำ skill ไว้ก็ได้นะ นี่ อันนี้ล่ะ เอา โอเค อันนี้ก็ใช้ skill ท่าไม่ตายไปเลยนะฮะ ไม่รู้ท่าไม่ตายหรือเปล่านะ <laughs> ก็ต้องลองใช้ดูนะผม โบะเข้าให้นะฮะ ก็ถือว่ายังไม่ได้ปรับภาพก็สวยขนาดนี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปปรับภาพแล้วกัน มาถึงก็แบบนี้เลยครับ ใครที่ไม่เคยเล่นเหมือนผมก็ จะร้องว้าวนะฮะเพราะผมไม่เคยเล่น <laughs> ภาคนี้มาก่อนนะฮะ นี่ฮะมาถึงก็ แต่ว่าน่าจะเป็น store ไทยนี่ปิดนะฮะปิดไปแล้วนะเราจะมาเปิดใหม่ผมเห็นในเพจอยู่นะแต่ผมทิ้งเพจไปให้ด้วยนะ store ไทยนี่เห็นเปิดแล้วก็ปิดไปแล้วนะฮะ เหมือนเขาว่าจะเปิดวันที่ 31 มีนาคมนี้ด้วยนะ ก็ไม่แน่ลองมาเล่น store ไทยดูก็แล้วกันเนาะ ผมเห็นในข่าวในเพจเขาบอกว่า ต้องไปอ่านดูอ่ะท่านในเพจนะฮะเดี๋ยว ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ เพราะว่าเขาบอกว่าปิดวันที่ 11 นะฮะแล้วก็เปิดวันที่ 31 ผมก็งงแล้วก็ล้างใหม่หมดเลยอ่ะ เหมือนแบบล้างคนเก่าๆออกหมดเลยอ่ะแล้วก็เล่นใหม่เลยนะฮะ ไม่รู้ว่าตัวเกมจะเป็นยังไงแต่นี่ก็เซิร์ฟเวียดนามไม่แนะนำเพราะว่าเขา เล่นกันเยอะอยู่นะเซิร์ฟเวียดนามนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนเล่นเซิร์ฟไทยดีไหมนะฮะ เขาบอกวันที่ 31 มีนาคมนะลองดูก่อนนะฮะ เพราะผมก็เล่นโปเกมอนใหม่อีกอันหนึ่งด้วยเนาะทุกคนน่าจะเห็นว่าผม stream อยู่นะ เนี่ยก็ gameplay แบบนี้ภาพสวยมากนะฮะ ถ้าเปิดไทยใหม่หมดเลยก็โอเคเซิร์ฟหนึ่งใหม่นะเขาบอกว่าจะเปิดเซิร์ฟหนึ่งใหม่นะฮะถ้าเปิดจริงๆก็สบายนะฮะ <laughs> แต่คนเล่นก่อนเราจะได้เปรียบนะฮะ ก็ถือว่าเป็นภาพที่สวยเหมือนกันนะนี่นะฮะ เป็นลายเส้นการ์ตูนนะฮะ อ้าวทำไมไม่ไปอ่ะ เนี่ย โอ้โห เนี่ยถ้าไม่มีภาษาไทยก็เล่นลำบากใช่ไหมล่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าไอ้ skill นี่มันทำอะไรได้บ้างนะฮะ แต่บางคนเล่นจนชินแล้วไงเล่นภาษาไทยจนชินแล้วก็ไม่มีใครเล่นเซิร์ฟไทยก็ไปแห่เล่นเวียดนามกันหมดนะฮะ ก็น่าสนใจอยู่นะภาพสวยด้วยนะผม โอเคอันนี้ก็ใช้ธรรมดาไปก่อน เล่นไม่เป็น <laughs> แต่ภาพโอเคโอเคเลยแหละนะฮะ ถ้ามาไทยเปิดอีกรอบนึงน่าสนใจนะ ผมเป็นสายเจ้าพ่อโปเกมอนอยู่แล้ว <laughs> น่าสนใจดีว่ะ อย่างเงี้ยน่าจะถูกใจหลายคนนะแต่ว่าใครที่อยากเล่นรอก่อนก็ได้ไม่รู้ว่าเซิร์ฟไทยมันเขาบอกว่าปิดวันที่ 11 มีนาคมนี้เราจะเปิดใหม่วันที่ 31 นะ ลองเล่นดูนะว่าได้ไหมก็ซ้อมที่ เซิร์ฟไทยก่อนได้ที่ใครไม่เคยเล่นเนาะ ถ้าชอบก็คอมเมนต์ก็ได้ครับจะให้ผมอยากให้ผม stream ไหมอะไรเงี้ยนะฮะ ถ้าอยากให้ผม stream ก็ได้นะ แต่จัด stream อันนี้ต่อด้วยคือโปเกมอน2เวอร์ชันใน stream เดียวกันเนี่ย โปเกมอนอันนี้แล้วต่อด้วยโปเกมอนนั้นด้วยนะประมาณนั้น ได้นะ ทำได้เพราะว่าถ้าโปเกมอนอีกอันหนึ่งมันตันก็สามารถฟาร์มไวอยู่นะใช่ไหม โปเกมอน2เวอร์ชันเวอร์ชันที่ผม stream ตอนทุ่มหนึ่ง แล้วก็อันนี้นะผม เดี๋ยวคงจะต้องโหลดใน store ไทยดูก่อนเป็นยังไงนะฮะแต่นี่เป็น store เวียดนามนะฮะเดี๋ยวลิงก์เวียดนามเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ด้วยนะฮะ มี iOS ด้วยนะเวียดนามมี iOS ด้วยนะฮะ นี่ฮะ ภาพสวยมาก แต่ต้องงมใครที่เคยเล่นมาก็ไม่ยากแต่ว่าของผมไม่เคยเล่นนะ ผมต้องมางมว่าเฮ้ยแม่ง เล่นยังไงวะ เนี่ยอยู่ๆมีตัวสำรองตัว มีตัวสำรองด้วยมีตัว อันนี้กันด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ3ตัวหลัก1ตัวรองนะฮะ เนี่ยภาพสวยมากเลยเดี๋ยวผมลองไปโหลด store ไทยดูก่อนมันยังเล่นได้อยู่ไหม น่าสนใจนะ stream 2โปเกมอนเลยนะ น่าสนใจนะไม่ใช่ว่าไม่น่าสนใจนะเนี่ย โจมตีตัวเดียวกันก่อนก็ได้ ไปเยี่ยง <laughs> โอ้โห นี่ฮะมีคูณ2อยู่นะ ยังกดไม่ได้นะ auto ยังกดไม่ได้นะผม มีลากด้วย เอ้า เฮ้ยลากอะไรวะ เนี่ยผมลากแล้วไม่ได้อ่ะ อ๋อลากเปลี่ยนตำแหน่งตัวละครนี่ โอเค อ๋อตัวสำรองเก็บได้เอ้ยดีว่ะ เนาะตัวละครที่เราใกล้จะตายเก็บได้เว้ย อย่างนี้เขายังชั่วหน่อย แล้วกราฟิกแม่งสวยซะด้วยนะ เฮ้ยผมไม่เคยเล่นภาคนี้ติดลมแล้วแหละ <laughs> ไม่เคยเล่นภาคนี้เลยนะ น่าสนใจมากนะฮะ เดี๋ยวถ้า ไปเช็คเพจดีกันไหม เดี๋ยวปล่อยมาเล่นก่อนนะเราไปเช็คเพจกันก่อน เดี๋ยวนะ นี่ไงเพจ22ชั่วโมง ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่หว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โปเกมอนอยู่ไหน โปเกมอนนะแป๊บนึงนะ จะได้อ่านไปพร้อมกันในคลิปเลยนะผมเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะหาแป๊บนึง นี่เจอแล้วนะครับผม นี่ไง นี่ฮะโพสต์วันที่12มีนานะครับผม นี่ ประกาศปิดให้บริการนะฮะ เดี๋ยวมาอ่านด้วยกันเลยนะผม ขออนุญาตนะใครดูคลิปอยู่นะครับผม นี่ฮะ พอดีเนาะ แป๊บหนึ่งนะครับผม เขาบอกว่าประกาศปิดให้บริการผู้เล่นที่รักตั้งแต่เกมเราเปิดเซิร์ฟเป็นต้นมาได้รับการตอบรับจากเพื่อนๆผู้เล่นชาวเกมเมอร์เป็นอย่างดีเมื่อนึกถึงเวลาความสุขเหล่านั้นก็สัมผัสได้ถึงความอบอุ่น และความรักยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ด้วยที่สนับสนุนและช่วยเหลือเรามาโดยตลอดหลังจากการรวบรวมความคิดเห็นและข้อเสนอต่างๆของผู้เล่น ทางทีมงานตัดสินใจที่จะปิดเซิร์ฟเวอร์ โดยจะปิดให้บริการเติมเงินในวันที่ 15 มีนาคมถึง 9 นาฬิกา และปิดเซิร์ฟเวอร์ถาวรในวันที่ 31 มีนาคม เวลา 9 นาฬิกาสุดท้ายนี้ทีมงานขออภัยอีกครั้งไม่ใช่เปิดนี่หว่าปิดถาวรเลยนี่หว่า และหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะเข้าใจ เพื่อขอบคุณผู้เล่นให้การสนับสนุนเราด้วยดีตลอดมาเราแนะนำให้ผู้เล่นเข้ามาสัมผัสกันอีกเกมของเราโปเกซาก้านะฮะมันจะปลดโปเกซาก้าใหม่นะฮะ ตอนนี้ไปสร้างตัวละครในเกมโปเกซาก้าตามที่หน้ากิจกรรมกำหนดจะได้รับรางวัลทันที กิจกรรมแนะนำเกมใหม่ เวลา 11 มีนาคมถึง 31 มีนาคม เพื่อรับรางวัลได้ตามปกติใช้บัญชีเดียวกันกับ Pocket Warrior ได้ไปล็อกอินเกม Monster ได้นี่หว่าต้องการเป็นบัญชีของ Pocket Warrior และถูกสร้างก่อนวันที่ 8 มีนาคมถึงจะร่วมเข้ากิจกรรมนี้ได้ โอเค เนี่ยลิงก์ดาวน์โหลดเกมนะฮะ เนี่ยดูกิจกรรมก่อนนะฮะ นี่ไง เวลากิจกรรมนะใครทำได้นะ นี่ฮะ ชื่อว่า Monster Sega นะฮะไม่ใช่โปเกซากา โปเกมอนใหม่ ได้รับไหม โอเค โอเคนะครับผม หรือไม่เราก็โหลดตรงนี้ก็ได้นี่ฮะอันเดียวกันไหม มี iOS และ Android นะฮะ อ้าวนี่ลิงก์ไม่โหลดไม่ได้ว่ะ <laughs> ไม่ได้วันนี้ ประกาศปิดปรับปรุงระบบชั่วคราวผู้เล่นพรุ่งนี้วันที่ ปรับปรุงระบบ อ๋อปีที่แล้วนี่ว่า64นะฮะ อ่ะประมาณนี้นะฮะ โอ้โหนานแล้วนี่ว่าประกาศนานแล้วนี่ว่าท่านขออภัยด้วย 2021 นู่นแหละนะฮะ ยังไงก็เล่นเซิร์ฟที่ผมให้มาแล้วกันนะฮะเซิร์ฟ เนาะ เซิร์ฟเวียดนามนะฮะ ก็คือเซิร์ฟนี้นั่นเองนะฮะ อันนี้เป็นประกาศอันเก่าขออภัยด้วยนะ นี่ฮะดูคลิปอันนี้แล้วกัน ก็ถ้าจะเล่นก็เวียดนามก็ลำบากอยู่เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้ว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งนะ เพราะว่าเราใช้แบบนี้เนาะ แต่ภาพมันสวยโอเคเลยแหละนะฮะ ก็เดี๋ยวถามความเห็นเพื่อนๆแล้วกันว่าให้เล่นเวียดนามหรือยังไงนะฮะ ควบคู่กับอันนั้นไปด้วยนะใครอยากเล่นก็ลิ้งโหลดเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิป description เนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะฮะ ก็เพื่อนๆก็ บอกความคิดเห็นแล้วกัน ผมก็จะได้ stream 2เกม มัดแพ็คเดียวกันไปเลยนะฮะเนาะ ยังไงก็ gameplay ประมาณนี้ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม